ใหม่เลยนะ
ชาหรือน้ำตาลขับเยอะครับ
ใหม่จะเป็นคน
แต่ช่วงนี้มันจะเยอะได้เพราะว่ามันทำงาน
ใครคน
ไอ้ใหม่แล้วก็ไอ้ฟ้าจะเป็นคนดูแลโน้ต ตอนระหว่างตอนนี้กำลังขายยา
น้ำเกลือ
ตอนใต้
มาเดี๋ยวเย็นก็มา
ช่วงที่มีการ
แต่เดี๋ยวเขาจะเอามาให้
ไอ้ฝาลอง
เดี๋ยวนะ
นี่ยาหลัง
ยาสลบ
ครับใช้ได้
กับยาน้ำไม่ได้แต่ว่าคนก็ไม่ให้เพราะว่าเขามีแล้วขอเข้ามา
ครับ ว่าใช้ยาครับแต่ว่า
สักกี่นาทีเนี่ย5 นาทีก็น่าจะนั่นเลย เขาไม่ถึง
ไม่อักเสบ
5 นาทีไก่ก็หลับ
หลับไม่ถึงด้วย
มาใส่ก่อนได้ถ้าเกิดป้าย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  ป้ายอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำความสะอาด
เดี๋ยวตื่นแล้วเดี๋ยวมารับ
ที่ตัวเอง
ถ่ายหน้าไก่
อ๋อ